สวัสดีครับก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับในคลิปนี้นะครับวันนี้คุณครูนำเรื่องที่จะมาสอนนักเรียนนะครับก็เป็นเรื่องของบทที่สี่นะยังอยู่บทที่สี่ก็คือเรื่องร้อยละ และอัตราส่วนนะครับซึ่งในวันนี้นะครับเราก็จะมาเน้นในส่วนของหัวข้อนะครับที่ สี่จุดสอง นะก็คือเรื่องของอัตราส่วนและก็มาตราส่วนนะครับโดยวันนี้จะเน้นไปที่อัตราส่วนก่อนนะครับมันก็เป็นเรื่องต่อเนื่องจากคราวที่แล้วแต่ว่าคราวที่แล้วเนี่ยมันเป็นร้อยละใช่ไหมครับอ่าวันนี้ในบทนี้มันพูดถึงร้อยละและอัตราส่วนนะครับซึ่งคราวนี้เราก็จะมาเน้นในเรื่องของอัตราส่วนและมาตราส่วนนะครับทีนี้วันนี้ก็จะพาไปดูในส่วนของอัตราส่วนก่อนนะครับซึ่งเมื่อวานนี้นักเรียนก็อาจจะได้ดู คุณครูเหมาไปหนึ่งรอบแล้วนะครับวันนี้คุณครูก็จะพาไปดูไปทบทวนนะครับไปทำในแบบฝึกหัดอีกสักหนึ่งรอบนะครับซึ่ง ใน วันแรกของเรื่องอัตราส่วนเนี่ยนะครับยังถือว่าไม่ยากนะครับเพราะเป็นการแค่ ดูเป็นการแค่ดูเป็นการแค่ดูอัตราส่วน นะครับแล้วก็เขียนออกมาเท่านั้นเองนะครับยังไม่ได้มีการคำนวณอะไรเพราะนั้นก็ดูและทำความเข้าใจนะครับจับประเด็นของเรื่องนี้ให้ดีอ่ะนะครับว่าแล้วก็ไปดูกันดีกว่าว่าเจ้าอัตราส่วนเนี่ยมันคืออะไรครับ ครับผมก่อนอื่นเราก็มาดูในส่วนของ เอ่อความหมายของคำว่าอัตราส่วนก่อนนะครับอ่าความหมายของอัตราส่วนก็คือเนี่ยนะครับ อ่าความสัมพันธ์ที่นะครับแสดงการเปรียบเทียบปริมาณตั้งแต่สองปริมาณขึ้นไปอ่าเน้นตรงคำว่าตั้งแต่สองปริมาณขึ้นไปเนี่ยครับเนี่ยอันนี้ครูก็ไม่ได้เอามาจากไหนนะครับนักเรียนมีอยู่ในหนังสือของนักเรียนนะครับครูก็เอามาเปิดแล้วก็บอกความหมายให้นักเรียนฟังว่าอ่าสิ่งที่เราควรรู้ก็คือเนี่ยนะครับอัตราส่วนเนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์นะครับของปริมาณนะครับของปริมาณนะครับสอง สองปริมาณขึ้นไปคือสองก็ได้สามก็ได้สี่ก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับว่าเราจะมีอะไรผสมลงไปเท่าไหร่นะครับอ่าซึ่งนะอันนี้ก็เน้นอีกนะครับมีหน่วยเดียวกันหรือต่างหน่วยก็ได้นะครับมีหน่วยเดียวกันหรือต่างหน่วยกันก็ได้นะครับเออเราก็เรียกมันว่าอัตราส่วนนะครับถ้าเกิดตัวอย่างที่นักเรียนเห็นบนจอเนี่ยนะครับเขาก็เป็นความสัมพันธ์ระหว่างปริมาณน้ำตาลกับปริมาณน้ำเห็นไหมครับเป็นปริมาณน้ำตาลกับปริมาณน้ำโดยปริมาณน้ำน้ำตาลเนี่ยสองถ้วยผสมกับน้ำหนึ่งถ้วยนะครับอ่าเขาก็จะมีน้ำตาลสองผสมน้ำหนึ่งเขาก็เรียกมันว่าสองต่อหนึ่งนะครับเขาก็เรียกว่าปริมาณน้ำตาลต่อน้ำเนี่ยสองต่อหนึ่งอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับมีมีมากกว่าสองก็ได้นะมีมากกว่าสองก็ได้อันนี้ อันนี้หน่วยมันหน่วยเดียวกันครูเน้นตรงนี้ตรงคำว่าหน่วยเพราะเขาโจทย์เขาบอกว่าเนี่ยเห็นไหมเออไม่ใช่โจทย์ความหมายความหมายเขาบอกว่าเนี่ยนะครับจะมีหน่วยเดียวกันหรือต่างหน่วยก็ได้อันนี้เป็นตัวอย่างแบบหน่วยเดียวกันก็คือมีหน่วยเป็นถ้วยนะครับมีหน่วยเป็นถ้วยก็คือน้ำตาลสองถ้วยกับน้ำก็หนึ่งถ้วยนะครับเรื่องหน่วยเนี่ยนักเรียนก็ต้องเน้นนะครับอ่าเรื่องนี้ต้องดูให้ดีว่าเขาเอาปริมาณที่มา สัมพันธ์กันเนี่ยเป็นหน่วยไหนกับหน่วยไหนนะครับอันนี้ต้องฝึกดูนิดนึงอ่ะก็ให้ดูความหมายตรงนี้แล้วก็เน้นนะครับก็เน้นในเรื่องของหน่วยนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดู ตัวอย่างอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะครับ ครับผมแล้วก็มาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะตัวอย่างนี้เป็นการเปรียบเทียบนะครับในเรื่องของปริมาณก็คือไข่ไก่นะครับปริมาณของไข่ไก่กับราคาก็คือเป็นเงินนั่นเองราคาของมันเห็นไหมสองอันนี้ก็จะหน่วยไม่เหมือนกันนะครับเนื่องจากไข่ไก่นั้นมีหน่วยเป็นฟองแล้วก็เงินนะหรือราคานั้นมีหน่วยเป็นบาทเห็นไหมครับเขาก็เปรียบเทียบไข่ไก่หกฟองก็จะคิดเป็นเงินสามสิบบาทก็คือ หกต่อสามสิบเห็นไหมครับเขาจะเขียนอ่าหกต่อสามสิบก็จะใช้สัญลักษณ์จุดๆสองอันนี้นะครับอ่าสัญลักษณ์จุดๆเนี่ยภาษาไทยเขาก็เรียกเป็นเครื่องหมายวรรคตอนว่าเครื่องหมายทวิภาคนะทวิภาคเนี่ยนะแต่ในคณิตศาสตร์ก็อ่านว่าต่อนะครับอ่านอ่านเป็นคำว่าต่อนะครับใส่เครื่องหมายทวิภาคก็คือหกแล้วก็จุดๆที่เราเรียกกันติดปากว่าจุดๆเนี่ยครับอ่าเครื่องหมายวรรคตอนเขาเรียกเครื่องหมายทวิภาคหรือภาษาอังกฤษเขาก็เรียกว่า colon colon นะครับแต่เราอะในคณิตศาสตร์เราอ่านว่าต่อก็อ่านว่านะครับไข่ไก่ ต่อราคานะครับก็คือหกต่อสามสิบนะครับนี้ถ้าหน่วยมันไม่เหมือนกันเราก็ควรเขียนหน่วยลงไปด้วยเราก็เขียนว่าหกฟองต่อสามสิบบาทนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของปริมาณที่มีหน่วยไม่เหมือนกันนะก็ไม่ยากครับทำคล้ายๆกันนะครับเพียงแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วถ้ามีหน่วยไม่เหมือนกันเนี่ยเขาจะเขียนหน่วยลงไปด้วยนะครับแต่ถ้ามีหน่วยเหมือนกันเขาก็จะไม่ค่อยเขียนเขาก็จะเขียน สั้นๆไปเลยนะครับนี่ก็นักเรียนก็ลองสังเกตดูในโจทย์อ่ะก็ ไม่ต้องไปกังวลไปนะครับวันนี้เราก็จะไปฝึกเขียนตรงนี้แหละครับฝึกเขียนตรงนี้ไม่ยากครับเพราะว่า เราเพิ่งเริ่มต้นแล้วก็เนื้อหาในส่วนเริ่มต้นเนี่ยนะครับเขาก็จะ เป็นการ เปรียบเทียบอัตราส่วนของปริมาณเพียงแค่สองอย่างเท่านั้นนะครับในป หกเนี่ยเขาจะเริ่มสตาร์ทที่เปรียบเทียบสองสิ่งก่อนแต่จริงๆมันมากกว่าสองก็ได้นะแต่ป หกเนี่ยเขาจะเริ่มที่สองสิ่งก่อนอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูวิธีเขียนกันนะในแบบฝึกหัดนะครับอ่าเดี๋ยววันนี้ครูครูใช้แบบฝึกหัดเพราะว่าเมื่อวานนี้คุณครูเหมาพานักเรียนทำใน หนังสือไปแล้วนะครับวันนี้ครูก็จะพานักเรียนทำในแบบฝึกหัดอ่ะเดี๋ยวไปดูกันครับว่ามันอยู่ในแบบฝึกหัดที่เท่าไหร่นะครับ ครับผมแล้วก็แบบฝึกหัดที่เราจะใช้ในการฝึกเขียนอัตราส่วนในวันนี้นะครับก็อยู่ในเนี่ยแหละเล่มแบบฝึกหัดเนี่ยนะครับแบบฝึกหัดที่ สี่จุดหก นะครับอ่านักเรียนก็เปิดไปที่หน้าหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับมีอยู่ด้วยกันห้าข้อนะครับห้าข้ออันนี้ไม่ยากเลยนะเดี๋ยวครูแสดงให้ดูสักสองข้อนั่นเองก็เป็นแล้วครับสองข้อก็เป็นแล้ว อ่ะทำให้สามก็แล้วกันอ่ะทำให้สามก็แล้วกันเพราะว่าถือว่าวันนี้น้อยนะครับน้อยคิดว่านักเรียนเนี่ยใช้เวลาทำไม่นานก็เสร็จแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวคุณครูก็จะ อ่าพาทำสามข้อจริงๆครูเชื่อว่าทำข้อเดียวอ่ะบางคนก็เป็นแล้วนะครับก็เดี๋ยวลองไปดูกันนะไม่ยากเลยนะครับวันนี้เพราะว่า เอ่อในแบบฝึกหัดเนี่ยเป็นการเปรียบเทียบปริมาณนะครับอ่าของ อ่า สองปริมาณเท่านั้นอ่าเป็นการเป็นการเปรียบเทียบอัตราส่วนของปริมาณเพียงแค่สองปริมาณเท่านั้นนะครับมันก็เลยไม่ค่อยยากมากแล้วก็เป็นแค่การเขียนนะครับเป็นแค่การเขียนยังไม่ได้คำนวณเนาะยังไม่ได้คำนวณนะก็ไม่เป็นไรบางวันก็ง่ายหน่อยนะครับอ่าอย่างเช่นวันนี้เป็นต้นอ่ะเดี๋ยวไปดูกันครับ เอาละครับเราก็มาดูกันในข้อที่หนึ่งนะครับข้อที่หนึ่งนั้น นะครับโจทย์บอกว่านะครับนี่โจทย์บอกว่าซื้อถุงเท้าห้าคู่นะครับอันนี้เป็นปริมาณที่หนึ่งนะครับ อ่าแล้วก็อีกปริมาณหนึ่งก็คือ ขอโทษนะครับอีกปริมาณหนึ่งก็คือ แถมถุงเท้าหนึ่งคู่เห็นไหมครับ อ่าข้อนี้มีสองปริมาณนะครับเป็นปริมาณที่อ่ามีหน่วยเหมือนกันก็คือหน่วยเป็นคู่เหมือนกันก็เป็นถุงเท้าที่ซื้อกับถุงเท้าที่แถมนะครับข้อนี้ต้องต้องแยกดีๆเพราะมันเป็นถุงเท้าเหมือนกันทั้งคู่แต่มันเป็นถุงเท้าที่ซื้อ กับถุงเท้าที่แถมนะครับเพราะฉะนั้น นะครับเราก็เขียนลงไปครับอ่า นะครับเราก็เขียนอัตราส่วนลงไปใช่ไหมครับอ่าเป็นนะครับ อัตราส่วนนะครับ นะครับอัตราส่วน ของนะครับ ถุงเท้านะครับ ที่ซื้อนะครับ อัตราส่วนของถุงเท้าที่ซื้อนะครับก็ต่อนะครับ จำนวนถุงเท้าที่แถมหรือต่อถุงเท้าที่แถมนั่นเองนะครับอัตราส่วนของถุงเท้าที่ซื้อนะครับ ต่อ ถุงเท้า ที่แถมนะครับ เห็นไหมครับมีสองอันก็คืออ่าถุงปริมาณที่หนึ่งคือถุงเท้าที่ซื้อปริมาณที่สองคือถุงเท้าที่แถมนะครับทีนี้นะครับเขาก็บอกอะไรครับเป็นนะครับ อ่า ถุงเท้าที่ซื้อเนี่ยห้าคู่นะครับก็จะแถมหนึ่งคู่นะครับก็เป็น นะครับ ห้านะครับต่อ หนึ่งนะครับก็คือซื้อห้าแถมหนึ่งนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นถุงเท้าที่ซื้อต่อถุงเท้าที่แถมหรือเราจะเขียนกลับกันได้นะครับหรือ นะครับ อ่าถ้าเกิดเราเอาถุงเท้าที่แถมขึ้นก่อนล่ะนะครับก็จะเป็น อัตราส่วนนะครับ ของ ถุงเท้าที่แถม นะครับต่อ ถุงเท้าที่ซื้อนะครับ อ่าก็จะเป็น ถ้าเกิดเราเอาถุงเท้าที่แถมขึ้นก่อนมันก็จะเป็น หนึ่ง ต่อห้านะครับเป็นหนึ่งต่อห้านั่นเองเห็นไหมครับจะเห็นว่าอันนี้นะครับหน่วยมันเป็นคู่นะหน่วยเป็นคู่ทั้งคู่เลยนะครับอันนี้ก็หน่วยเป็นคู่ที่ซื้อก็หน่วยเป็นคู่ที่แถมก็หน่วยเป็นคู่เพราะนั้น เราเขียนอ่าห้าต่อหนึ่งแล้วก็เขียนหนึ่งต่อห้าได้เลยโดยไม่ต้องมีหน่วยนะครับเพราะว่าเป็นทั้งสองทั้งสองปริมาณนั้นมีหน่วยเป็นหน่วยเดียวกันนะครับทั้งสองปริมาณนั้นมีหน่วยเป็นหน่วยเดียวกันก็ยึดหน่วยจากโจทย์ได้เลยนะครับยึดหน่วยจากโจทย์ได้เลยนะครับข้อนี้ ก็ไม่ยากนะครับก็เรียบร้อยครับเขียนง่ายๆแบบนี้นั่นเองนะครับเขียนง่ายๆแบบนี้นั่นเองนะครับก็เสร็จข้อที่หนึ่งแล้วเห็นไหมครับไม่ยากเลยอ่ะนะครับเดี๋ยวไปดูข้อต่อไปครับ ครับผมแล้วก็มาดูในข้อที่สองนะครับข้อนี้มีความแตกต่างจากข้อที่หนึ่งนิดเดียวนะครับก็คือ ข้อนี้เป็นสองปริมาณที่ มีหน่วยไม่เหมือนกันนะครับซึ่งเราก็ทำได้นะครับโดยเวลานักเรียนทำเรื่องนี้นักเรียนต้องดูก่อนว่าปริมาณนะ ที่เขากำหนดให้มาเนี่ยนะครับมันมันมีอะไรมาบ้างนะครับอย่างข้อนี้นะครับ เขาก็กำหนดนี่อันนี้เป็นปริมาณที่หนึ่งก็คือ ใช้เวลาอันนี้อันนี้ใช้เวลานักวิ่งคนหนึ่งใช้เวลาหกนาทีปริมาณที่หนึ่งก็คือใช้เวลาหกนาทีใช่ไหมครับอ่าวิ่งได้ระยะทางหนึ่งกิโลเมตรเนี่ยปริมาณที่สองก็เป็นระยะทาง หนึ่งกิโลเมตรแสดงว่าข้อนี้เขาเป็นการเปรียบเทียบนะครับอัตราส่วนของปริมาณ ระหว่างเวลากับระยะทางนะครับนี่เราก็เขียนลงไปนะครับ อัตราส่วน นะครับอัตราส่วนระหว่างอะไรครับ อ ของระยะทาง ต่อเวลานะครับ หรือเวลาต่อระยะทางก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับว่าเราจะเขียนอันไหนก่อนนะครับ ของ เวลานะครับ ต่อ ระยะทาง นะครับเวลาต่อระยะทางก็จะเป็นนะครับ เวลาก็เป็นหกนาที ต่อ หนึ่งกิโลเมตรนะครับ นี่ถ้าเกิดเราเอาเวลาขึ้นก่อนเราก็เขียนเวลาขึ้นก่อนก็เป็นหกนาทีต่อหนึ่งกิโลเมตรหรือ นะครับอย่างที่ครูบอกครับเราสามารถเขียนกลับกันได้นะครับอ่าก็ถ้าเกิดเราเอาระยะทางขึ้นก่อนก็จะกลายเป็นอัตราส่วน ของ ระยะทางนะครับ ต่อ เวลานะครับอ่า เป็นอันนี้ก็จะต้องกลายเป็นต้องเอาหนึ่งกิโลขึ้นก่อนนะครับก็ต้องเป็นหนึ่ง กิโลเมตรนะครับ ต่อ หกนาที นะครับแบบนี้ก็ถูกต้องเหมือนกันนะครับเห็นไหมครับเขียนกลับกันได้แต่เพียงแต่นักเรียนสังเกตข้อนี้ให้ดีข้อนี้ก็จะต่างจากข้อแรกตรงข้อนี้เนี่ยเราจะต้องเขียนหน่วยกำกับนะครับเขียนหน่วยกำกับนะครับเพราะว่าหน่วยเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับมันเป็นคนละหน่วยกันถ้าอย่างข้อแรกเนี่ยเราไม่ต้องเขียนหน่วยกำกับเพราะว่าหน่วยมันจะตามโจทย์หน่วยมันเหมือนกันนะครับแต่ข้อนี้นะหน่วยมีตัวหนึ่งเป็น ระยะทางอีกตัวหนึ่งเป็นเวลาเราก็ต้องเขียนหน่วยกำกับด้วยนะครับอ่านี่ก็คือวิธีการทำในข้อที่สองอ่ะเดี๋ยวครูก็จะทำในข้อที่สามให้ดูเป็นตัวอย่างอีกหนึ่งข้อนะครับ ครับผมก็มาดู ในข้อที่สามอีกหนึ่งข้อนะครับก็หลายคนน่าจะเขียนได้แล้วล่ะครับแต่เราก็ลองสังเกตดูข้อที่สามเนี่ยก็จะเหมือนข้อที่หนึ่งนะครับก็คือปริมาณทั้งสองอันนั้นมีหน่วยเป็นหน่วยเดียวกันนะครับคือหน่วยเป็นนาทีถ้าเราอ่านเนี่ยนะครับเราก็จะรู้ว่านี่นะครับปริมาณที่หนึ่งเนี่ยนะครับเป็นเรื่องของ นะครับการเปิดเพลงเขาบอกการจัดรายการเพลงของสถานีวิทยุแห่งหนึ่งนะครับเปิดเพลงสิบนาทีนี่ปริมาณที่หนึ่งคือเปิดเพลงสิบนาทีนะครับส่วนปริมาณที่สองก็คือ โฆษณาสองนาทีเห็นไหมครับมีปริมาณอยู่สองปริมาณเป็นการเปิดเพลงต่อโฆษณาเราก็เขียนอัตราส่วนได้แล้วครับ อัตราส่วนนะครับ ของ การเปิดเพลงนะครับ การเปิดเพลง ต่อ โฆษณา นะครับเป็น นะครับ สิบ ต่อสองอันนี้มันสิบนาทีต่อสองนาทีเราเขียนสิบต่อสองได้เพราะว่าหน่วยเป็นหน่วยเดียวกันนะครับถ้าเราเขียนแบบนี้ก็แปลว่าหน่วยจะเป็นหน่วยเดียวกับโจทย์นะครับโจทย์ข้อนี้หน่วยเป็นนาทีเห็นไหมครับสิบต่อสอง ไม่ต้องไปเขียนสิบนาทีต่อสองนาทีเพราะว่ามันเป็นหน่วยเดียวกันมันจะต่างจากข้อสองเห็นไหมอ่าถ้าเรียนจับจุดสังเกตได้นะครับถ้าเราเขียนกลับกัน นะครับหรือ เขียนกลับกันหมายความว่าคราวนี้เราเอาโฆษณาขึ้นก่อนนะครับหรือ นะครับอัตราส่วนนะครับ ของ โฆษณา นะครับ ต่อ การเปิดเพลง เป็น ถ้าโฆษณาขึ้นก่อนก็เป็นสอง ต่อสิบนะครับก็หมายถึงเปิดโฆษณาสองนาทีก็จะเปิดเพลงสิบนาทีเห็นไหมครับนั่นเองเห็นไหมวิธีการอ่านแปลค่าเออเรียนก็ต้องดูวิธีการอ่านความหมายแปลค่าของมันด้วย นะครับก็จะได้เป็นเปิดอ่ะโฆษณาสองนาทีก็จะเปิดเพลงสิบนาทีหรือถ้าอันบนบรรทัดบนก็เปิดเพลงสิบนาทีโฆษณาสองนาทีข้อหมายเดียวกันนะครับความหมายเดียวกันก็ให้ดูตรงนี้ก็แล้วกันนะครับว่าเวลาเจอโจทย์ก็ดูให้ดีนะครับแยกปริมาณของมันว่าโจทย์กำหนดปริมาณมาให้กี่ปริมาณเหมือนกันไหมหน่วยเหมือนกันไหมแล้วก็เขียนความสัมพันธ์ของปริมาณทั้งสองออกมาในรูปของอัตราส่วนนะครับก็ลองไปเขียนในข้อสี่กับข้อห้าดูไม่ยากนะครับเสร็จแน่นอนนะไม่น่าจะเกิน ห้านาทีนั่นเองก็คงเสร็จแล้วนะไม่น่าเกินห้านาทีก็เสร็จแล้วนะครับก็อ่ะเดี๋ยวไปฝากการบ้านสองข้อนะครับคือข้อสี่กับข้อห้านะครับ ก็ตามที่บอกนะครับมาถึงการบ้านนะครับวันนี้ถือว่าชิลๆเลยสบายๆนะครับ การบ้านก็จะอยู่ที่แบบฝึกหัดนี่แหละครับแบบฝึกหัดที่ สี่จุดหก นะครับหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับนักเรียนก็ทำข้อสี่กับข้อห้านะครับซึ่งข้อหนึ่งข้อสองข้อสามก็ทำไปด้วยกันแล้วนะครับ ก็คิดว่าคงใช้เวลาไม่นานนะก็ทำให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ เอาไว้ไปพบกันใหม่นะในคลิปต่อไปนะครับจริงๆเรื่องนี้มันก็มียากนะครับมันไม่ง่ายหรอกครับแต่ว่าอันนี้มันเป็นแค่ เอ่อเริ่มต้นเท่านั้นเป็นแค่การฝึกเขียนอัตราส่วนมันก็เลยไม่ยากมากนะครับไม่ยากมากก็ นะครับสู้ๆต่อไปนะครับไว้เจอกันใหม่ครับผม ก็ขอขอบคุณนะครับเอ่อหนังสือแล้วก็แบบฝึกหัดนะครับที่เราใช้ในการจัดการเรียนการสอนนะครับ ใน การออนไลน์ในทุกๆคลิปนะครับก็เป็นเอ่อเนี่ยแหละครับ เป็นหนังสือเรียนแล้วก็แบบฝึกหัดของสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับกระทรวงศึกษาธิการนะครับก็เราก็นำเนื้อหาแล้วก็แบบฝึกหัดนะครับจากในนี้แหละครับมา เอ่อสอนให้นักเรียนในช่วง การจัดการเรียนการสอนออนไลน์นะครับขอบคุณครับ